สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำในการหารายได้พิเศษ สำหรับในช่วงวิกฤตโควิดนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าหากเรามีความสามารถอย่างเช่น การทำครัวทำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถมา เป็นประกอบอาชีพ หรือว่าเป็นงานเสริมของเราได้ เออวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์พี่จินนะครับ เกี่ยวกับการทำน้ำพริกปลาร้านะครับ หรือว่า ในภาษาอีสานเราเรียกว่าแจ่วบอง ก็ สวัสดีครับพี่จิน
สวัสดีค่ะ
สูตร ครับสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่พี่จินเรียนรู้มาจากไหนเหรอครับ
มาจากแม่ค่ะ
มาจากแม่เคยทำตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ นั้นก็อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเออเราสามารถหารายได้พิเศษจากการทำอาหาร ที่เราเคยเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กได้อย่างไรบ้างสำหรับเมนูวันนี้ก็คือเออเป็นเมนูน้ำพริกปลาร้านะครับหรือว่าแจ่วบองเออต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับตอนเราต้องเตรียมอะไรบ้าง
อย่างแรกก็ต้องเตรียมปลาร้าก่อน
มีปลาร้า
มีปลาร้า มีพริก
เราจะเลือกปลาร้าดีๆได้ยังไงตามร้านตามอะไรอย่างวิธีสังเกตนะครับ
เออก็ต้องดูว่าสีปลาร้ามันแล้วก็มี ปลาร้าที่หอมๆหน่อย
เป็นตัว
อย่างดี เออ เป็นตัวที่มีเนื้อเยอะๆอืม
เลือก ใช่ก็คือ เลือกขันพิเศเลือกคัดสรรพิเศษตั้งแต่วัตถุดิบอย่างแรกคือปลาร้าแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ
มีพริกแห้ง
พริกแห้ง อันนี้คั่วเองใช่ไหมครับ
คั่วเอง
คั่วเองจะได้หอมๆแล้วก็
จะได้หอมๆ แล้วก็มี หอมแดง
หอมแดง
แล้วก็มีข่าอ่อน
ข่าอ่อน
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
อือหือมะเขือเทศ
มะเขือเทศด้วย
อือหือ
ต้องใช้กระเทียมหรือเปล่าครับสูตรของพี่จิน
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้นะครับอย่างแรกที่พอ
อือหือ
เออทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้วเราทำยังไงบ้างเริ่มต้น
เริ่มต้นก็ต้องเอาปลาร้าไปบดก่อน
บดปลาร้าก่อน
บดปลาร้าแล้วก็คั่วพริก คั่วพริกก่อนแล้วก็ตำให้ให้ให้เป็นพริกป่นไปเลยอะ แล้วก็มาคั่วหัวหอม
หัวหอม
อืมหัวหอมแล้วก็มะเขือเทศ
การคั่วคือการที่เราเอาใส่ลงไปในกระทะ
ใส่กระทะคั่ว
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
อืมไม่ต้องใส่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพอดีแล้วเหมือนแบบดูสีเป็นยังไง เวลาเราคั่วนะครับนานไหมต้องไหม้เลยหรือว่า ยังไงดีเวลา
ก็เกือบไหม้อะก็ให้มันหอมเกือบไหม้อะให้มันสุกอะ
กลิ่นจะหอมขึ้นมาเลย
อือฮะอือฮึ เนี่ย
อืมแล้วพอเราจากคั่วแล้วเราก็ทำยังไงบ้าง
คั่วแล้วก็ต้องถ้ามันคั่วสุกเสร็จหมดแล้วเราก็เอาไปบดรวมกัน
บดก็คือใส่เครื่องปั่นรวมกันเลย
ใส่เครื่องปั่นรวมกันไปเลย
อื
อ่า
ม แล้วหลังจากนั้นใส่ปลาร้าลงไป
ปลาร้า อ่าบดปลาร้าก่อนแล้วก็ แล้วก็ค่อยมาเอาหัวหอมอะไรพวกนี้บดตามไป
พริกด้วย
แล้วก็เออพริกพริกทำต่างหากพริกต้องบดต่างหาก
พริกต้องบ่นต่างหาก หมายถึงว่า
หมายถึงว่าพริกป่นนี้เราต้องบดพริกป่นต่างหากของเรา
แบ่งไว้ก่อนแล้ว
เออแบ่งไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นก็ยังไงบ้าง
หลังจากนั้นก็ เอ่อ หัวหอมที่เราคั่วเสร็จแล้วเราก็ไปบดใส่กับปลาร้า
อืม
อือฮึ เสร็จ
แล้วยังไงต่อ
ยังไงต่อก็
ข่าใส่ตอนไหน
ข่านี้เราต้องหั่นหยาบๆนะแล้วก็กลับไป
ข่าไม่ต้องคั่วใช่ไหมครับไม่ต้องคั่วปอก
ไม่ต้องคั่ว
ปอกเปลือกให้เรียบร้อย
อืมหั่นหยาบๆแล้วก็
หั่นหยาบ
เอ่อใบมะกรูดเราก็หั่นหยาบๆเหมือนกันแล้วก็เอาไปคลุกทีหลัง
ๆ อืมใส่ใบมะกรูดหั่นหยาบๆ
อืม อืม
ข่าหั่นหยาบๆ เพราะว่าข่าเวลาใส่ข่าด้วยมันจะช่วย
มันจะหอม
หอมขึ้นแล้วก็ใบมะกรูดก็จะหอมขึ้นแต่เราไม่ต้องป่นก็คือหั่นหยาบๆ
อืม เออ อือหือ
แล้วหลังจากนั้น ทำยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็คลุกให้เข้ากันก็ชิมดูตามชอบ
ชิมดูใส่ต้องใส่น้ำปลาใส่
ไม่ใส่เค็มอยู่แล้ว
ไม่ใส่น้ำปลาเค็มอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าของมันมาจากที่ปลาร้าที่มันหมัก
อืม อืม
อยู่แล้ว แล้วเวลาปรุงอ้ามีจำได้ว่ามีเคล็ดลับพิเศษคือใส่มะเขือเทศลงไปด้วย
อืม
มันจะทำให้ยังไงยังไงเหรอครับน้ำพริกอันนี้ที่ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย
มันจะทำให้ รสชาติของปลาร้านี้ กลมกล่อมขึ้น เออ
อืมเป็นการชูรสขึ้นมามากขึ้น
ใช่เออ
อืม ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับเมนูนี้
เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
ก็ไม่ได้ฟังดูแล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้ยากอะไรอืม
ยากเลยไม่ได้ยากเลยแล้วก็อุปกรณ์บางทีก็ของก็มีอยู่แล้วที่บ้านคือปกติถ้าเราทำแบบว่าตำถ้วยเดียวทานกับคุณพ่อบ้านแล้วก็หรือว่าลูกก็สามารถคือเราก็ตำ
อืม
สามารถตำแบบครกได้แต่นี่ถ้าสมมติว่าเราจะหารายได้พิเศษอาจจะต้องทำเยอะขึ้น
เออ
ก็อาจจะมีเครื่องปั่นเข้ามา ทุ่นแรงได้
ประมาณนั้น
ใช่แล้วเราก็สามารถเออแล้วแบบนี้เก็บได้นานไหมครับ
ก็เก็บได้ประมาณถ้าเราเอาเข้าตู้เย็นไว้ก็ประมาณสามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งอยู่นะ อืม
อืมก็ใส่ต
อืม
ู้เย็นไว้แล้วก็กินได้แต่ถ้าเหมือนว่าตำสดๆปั่นสดๆขายสดๆก็แนะนำให้ลูกค้ากินเลยดีกว่าเพราะว่า
กินได้ อือฮึ
มันจะหอมความใหม่สดของมันอยู่
ใช่ถูกต้อง
ครับก็ขอบคุณพี่จินมากนะครับเป็นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่อ ไอเดียหนึ่งสำหรับการที่เราจะ สามารถหารายได้พิเศษ ในช่วงยุคโควิดนี้นะครับจาก
อืม
เมนูที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆกับ คุณแม่ที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้
ไม่ใช่เรียนรู้บังคับ <laughs>
บังคับเป็นการบังคับทำ ใช่แต่ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าสามารถหารายได้จากการที่เราได้เรียนรู้หรือว่าบังคับทำมา
เออ <chuckles>
ครับขอบคุณพี่จินมากนะครับ
จ้ายินดีจ้าอืม
และเดี๋ยวเจอกันใน คราวต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้าสวัสดีจ้า